การประชุมคณะกรรมาธิการแก้ไขรัฐธรรมนูญ กมธ.ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่สร้างความแตกแยกในความคิดเห็น ควรให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกองค์กรที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ แต่ในขณะที่กมธ.ยังค้นหาวิธีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีการเสียงแตกแยกในความคิดเห็นเกี่ยวกับการร่วมมือของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร ในกระบวนการนี้ แต่ที่น่าสนใจคือกมธ.กำลังพิจารณาว่า จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกองค์กรที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่หรือไม่ ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความแตกแยกในความคิดเห็นหลายคนต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเพื่อสร้างความเป็นเลิศของประชาชน แต่ก็มีความกังวลว่าการให้ประชาชนเลือกตั้งโดยตรงอาจทำให้เกิดความขัดแย้งและความเสียหายต่อกระบวนการ ในวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กมธ.ได้พิจารณาวิธีการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกองค์กรที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งประกอบด้วยการให้ประชาชนเลือกตั้งบุคคลที่เหมาะสมเข้าร่วมกับกมธ.และการให้สสเสือรอเรือมีส่วนร่วมด้วยกมธ.ยังพิจารณาว่าจะให้องค์กรใดจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งมีความเห็นต่างกันสองฝ่ายกลุ่มหนึ่งเห็นว่าควรให้เฉพาะกมธ.ทำหน้าที่จัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ในขณะที่กลุ่มอื่นเห็นว่าควรให้มีทั้งสสเสือรอเรือและกมธ.ทำหน้าที่ร่วมกัน และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนเพิ่งจะรู้กมธ.จะประชุมอีกครั้งในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อลงมติในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับองค์กรที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ ซึ่งจะเป็นการตัดสินใจว่าจะให้สสเสือรอเรือมีส่วนร่วมหรือไม่ และจากนั้นจะเข้าสู่ขั้นต่อต่อไปในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ที่น่าสนใจคือการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการเลือกองค์กรที่จะร่างรัฐธรรมนูญใหม่ จะเป็นการสร้างความเป็นเลิศของประชาชนให้มากขึ้น หรือจะเป็นการทำให้กระบวนการยุ่งยากลง คุณคิดว่าการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจเหล่านี้เป็นเรื่องดีหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น